ครับวันนี้เรามาสุพรรณบุรีครับ มาสุพรรณบุรีนะครับ มาสุพรรณบุรีก็ต้องมาไหว้พระนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไหว้หลวงพ่อโตที่ วัดป่าเลไลครับ สุพรรณบุรีครับ ครับสวัสดีครับ ผม Phaisan นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่
งวดที่แล้วไปยุ่งอยู่กับหวยพุ่มพวงเนาะ
สุพรรณบุรี
31504
หน้าวัดป่าเลไลครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระ
วัด ก่อนโดนพังม่วงแล้ว
ก็ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ก็มากราบไหว้ พระก่อนนะครับ เพื่อขอพรนะครับ จะได้เดินทางปลอดภัยนะครับ เป็นสิริมงคลกับตัวเราครับ ครับ ก็โบสถ์เขา ปิดซ่อมแซมเที่ยวก่อนผมมานะครับ แต่เที่ยวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันครับ จุดธูปไหว้พระบริเวณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วค่อยเข้าไปภายในโบสถ์นะครับ ไปเราเข้าไปในโบสถ์กันครับ ไปไหว้พระด้านในนะครับ ตามกันเข้ามาเลยครับ ครับ แล้วก็เข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ ครับ ก็องค์หลวงพ่อก็สูงใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ ครับเราก็ไป ไหว้พระหลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ออกมาด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปตรงไหนกันต่อนะครับ ก็ ติดตามกันมาครับ วันนี้เรามาเที่ยว สุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรีครับ ครับบริเวณวัดนี่กว้างขวางมากเลยนะครับนี่มีลานจอดรถ สามารถรับ นักท่องเที่ยวได้เต็มที่เลยนะครับนี่ นะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ ก็มากราบ มาไหว้พระนะครับ สะดวกสบายครับที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยครับ วัดป่าเลไลสุพรรณบุรีครับ เป็นไงไหว้พระเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไหว้พระเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราแวะตรง ศาลหลักเมืองหน่อยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจะไปที่ พิพิธภัณฑ์นะครับที่เป็นรูปมังกรนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันหน่อย ครับ ต้องข้ามสะพานไปนะครับ อ๋อนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ ไปด้านในกัน ข้ามสะพาน ข้ามสะพานต้องระวังลื่นด้วยนะนี่ ครับ สะพาน ขึ้นมา โอ้ ครับ ครับเห็นไหมครับ แดนถิ่นมังกรเลยครับนี่ครับ ไป เราไปดูข้างในกัน ว่าเขามีอะไรกัน ครับ บริเวณนี้คือ หมู่บ้านมังกรสวรรค์ครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับนี่ ครับเขาทำเป็นหมู่บ้านเลยนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับ สวยงามครับสไตล์จีนนะครับนี่ ครับเป็นหมู่บ้านแต่จริงๆก็คือเป็นร้านขายของนะครับร้านขายของนะครับ แต่วันนี้เรามาแต่เช้านะครับร้านก็ยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับยังไม่เปิดเท่าไหร่ นะครับ ครับตรงนี้ส่วนตรงนี้ที่เราจะเดินทะลุไปถึง ด้านในนะครับซึ่งเป็นศาลหลักเมืองนะครับหรือไปบริเวณ มังกรครับตัวมังกรนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าของเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านขายของนะครับ มากมายนะครับหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้อย่างที่ผมบอกครับยังเช้าอยู่นะครับ ยังเช้าอยู่นะครับก็ชมความงามของหมู่บ้านนะครับหรือร้านค้านะครับตามสไตล์จีนนะครับนี่ สวยงามจริงๆเลยครับ สวยงามมากๆเลยน่าเดินเที่ยวครับ ครับเราก็เดินเข้ามาเกือบถึงด้านหน้าแล้วครับ มาแล้วครับทะลุแล้วครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นกังหันน้ำครับนี่ ครับที่นี่สุพรรณบุรีถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเป็นกังหันน้ำนะครับ ครับด้านข้างก็จะมี ตึกสูงนะครับสไตล์จีนนะครับ ครับสวยงามจริงๆนะครับน่ามาเที่ยวครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูป้ายตรงนี้หน่อยป้ายตรงนี้เขาเขียนว่าอย่างไรนะครับ ครับก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับสวยงามนะครับ กับ ตรงนี้เราก็จะเห็น เป็นตึกนะครับแล้วก็เห็นกังหันน้ำนะครับตรงบริเวณหน้าหมู่บ้านตรงนี้นะครับ ป้ายบอกเป็นหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับนี่ หมู่บ้านมังกรสวรรค์ครับ ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นตัวมังกรนะครับ สถานที่กว้างขวางมากเลยครับ กว้างขวางนะครับมีที่จอดรถเยอะนะครับ แต่วันนี้ผมมา อย่างที่บอกครับยังเช้าอยู่นะครับยังเช้าอยู่นะครับ ครับก็จะมองเห็น ศาลหลักเมืองอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ พิพิธภัณฑ์มังกร นะครับ สวยงามเด่นเป็นสง่านะครับ ที่ป้ายก็จะบอก ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ กับสถานที่กว้างขวางครับสวยงามนะครับ น่าเดินเที่ยวนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนครับผมก็เดินสัก หลายรอบนะครับ เดินตั้งแต่ลานจอดรถข้างในนู้นออกมาถึงบริเวณนี้แล้วครับ ครับก็เดินมาเจอคนรู้จักแล้วครับ ไปไหน
ชาวสุพรรณมาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะ
ชมมังกร
เป็นไงบ้าง
สวยใหญ่มากเลยมังกรสวย
นะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะ เราก็ต้องเดินผ่าน หมู่บ้านมังกรสวรรค์แห่งนี้เข้าไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไป กันอีกที่หนึ่งนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวก็ดูว่า จุดหมายปลายทางของเราจะอยู่ ที่ตรงไหนนะครับวันนี้ ครับนี่ก็ความสวยงามของ หน้าหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ ครับที่นี่ครับ สุพรรณบุรีครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์บ้านควายนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นควาย ครับ เป็นหุ่นฟางนะหุ่นฟาง นะครับ เดี๋ยวเราไปดู
กำลังอัดลูกควายนะ
ทางหน้า อ๋อเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายครับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะ อ๋อ ครับ เขามีอะไรเราแวะเข้าไปดูหน่อยนะครับบริเวณนี้อยู่ที่ อำเภอศรีประจันครับ ศรีประจันจังหวัด สุพรรณบุรีครับนี่ ทางผ่านแล้วก็แวะมาดูหน่อยนะครับ ครับเขาเปิดทำการ 9 โมงถึง 18 โมงนะครับ หรือว่า 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ เป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ก็ ให้ดู บรรยากาศทั่วๆไปบริเวณด้านหน้านี่นะครับ อ๋อ ร่มรื่นดีมากครับ ครับ แต่ก็ยังเข้าไปไม่ได้ครับตอนนี้ครับ นะครับเขาเปิด 9 โมงครับ ตอนนี้เรามาถึงนี่ 8 โมงกว่าๆนะครับ ไปถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเที่ยวตรงอื่นแล้วกันนะครับ ไปเที่ยวตรงอื่นครับ ตรงนี้เห็นมีป้ายบอกว่า มีการแสดงของควายแสนรู้นะครับ ควายแสนรู้ นะครับ มี รอบ 11 นาฬิกานี่ไงเนี่ยครับ นะครับ โอ้สถานที่ใหญ่นะครับร่มรื่นดีมากเลยนี่ครับ น่าเข้ามาเที่ยวครับ ถ้ามีเวลานะครับ ครับวันนี้เขายังไม่เปิดครับ ก็เราก็ไปเที่ยวกันตรงอื่นก็แล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับ ครับเราก็มาถึง ตลาด สามชุกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในตลาดนะครับ ไม่ได้มาตั้งนานเลยนะครับ ครับ ตลาดสามชุกครับที่ สุพรรณบุรีนะครับ ไปเราเข้าไปในตลาดกันเลย ครับวันนี้มาถึงแต่เช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ว่าเขามีอะไร นะ มาถึงแต่เช้าครับไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน ครับ อ๋อตอนเช้าคนก็ยังไม่เยอะนะ คนยังไม่เยอะนะ คนยังไม่เยอะยังเช้าอยู่นะ ไปเดินไปดูข้างใน ไปซอยไหนก่อน
คนจะแน่นเลยนะ
เหรอ
เนี่ยเช้าอยู่
ไปซอยไหนก่อน ไปซอยนี้ก่อนเนี่ย ฝั่งนี้เขามีอะไร ตรงนี้เป็นร้านแหนมเนาะ แหนมปลาใช่ไหมครับเนี่ย แหนมปลาหรือแหนมหมูแหนมเนื้อแหนมหมูนะ ครับน่ากินจ้ะร้านนี้นะครับ
ตุ้มจิ๋วจ้า ปลาร้ามีนะ
ครับมีหมดเลยนะครับ ไปเดินเข้าไปด้านในหน่อย ถ้าเรามาถึงตอนสายนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์อย่างนี้นะ ผมเคยมาปรากฏว่า คนจะเยอะมากนะครับ แต่วันนี้เดินสบายครับนี่เดินสบายยังเพราะยังเช้าอยู่ครับ9 โมงเศษๆนะครับ9 โมงเศษๆนะครับ นี่ครับ ครับ แม่ค้าก็เพิ่งจะเริ่มจัดร้านกันนะครับนี่ เพิ่งจะเริ่มจัดร้านกัน นะครับ เพิ่งจะเริ่มจัดร้านนะครับ เพิ่งจะเริ่มเปิดนะ เพิ่งตื่นนอนกันแล้วครับ9 โมงกว่าๆนะครับ โอ้ร้านนี้ นะครับ3 กล่อง 100นะ เต้าซ้อเลยนะครับลูกเต๋าหรือเต้าซ้อ ใช่ไหม เรียก ครับนี่3 กล่อง100 บาทนะครับนี่ ครับ ไปวันนี้ยังเช้าอยู่โล่งเลย โล่งเลยนะเดินสบายเลยใช่ไหม ทั้งตลาดเดินกัน2 คนนะ ทั้งตลาดเดินกันสอง
ไม่ไหว
ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านร้านลูกชิ้นยักษ์ก็ยังไม่ได้มาวางนะเพราะมันยังเช้าอยู่นะ